เราพร้อมยาง Ford Ranger Stormtrak ค่ะ ทุกคนวันนี้ใส่กับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ตัวก่อนหน้านะคะ ลูกค้าน่าจะชอบสไตล์ล้อดำนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้มีดำคลิปแดงมาใหม่นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ฮอตฮิตมาก ใส่กับ Ford Ranger ก็คือสวยใส่ Ford Everest ก็สวยมากๆนะคะ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ มาพร้อมยางไซส์ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เลยนะคะ ทุกคนดูนี่ สีหน้ายางชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ ถอดศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะพี่ๆค่ะนี่สภาพนี้นะคะ คือใหม่กริบนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใครสนใจอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้นะคะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ ตัวจริงสาย Ford ต้องใหม่ยางป้ายแดงเลยค่ะ เพราะว่ามีล้อให้เลือกเยอะมาก ครบจบทุกตัวมาเลือกเทียบกับรถได้เลยนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ โทรได้เลยจากจังหวัดจัดส่งได้นะคะ มาหน้าร้านติดตั้งฟรี รับเทิร์นเดิมมาล้อยางเก่ามาหักลบราคาเต็มของสินค้าได้อย่างสุดคุ้มเลย สนใจโทรเลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ รอรับสายอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ